ถ่ายไม่เสร็จ การนำเที่ยวของเรา
เรามีสมาเรามีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะชื่อครูปุ้มค่ะอยู่ข้างหลังสุดเลยค่ะ
น่ะ
นี่ถ่ายนี่ถ่าย
ไปเดินไป
นี่ถ่ายคลิปเหรอ
ค่ะ พวกหนูไหนก็เป็นชีวิตจิตใจค่ะ
ข้างหลังก็ได้
มาจับได้ไหม
ครูปุ้มเหมือนมิตรเก่าพวกหนูเองด้วย
มีรายการด้วย
ใช่
เป็นรายการอะไรอ่ะ
เจ็ดชาสไตล์เกาเหลา
เจ็ดซ่าสไตล์เกาเหลา
เออประเภทมันเป็นรายการยังไง
มันเป็นรายการเกี่ยวกับทุกอย่างในโลก
เราเราเรา
นี่ไปโพลงไปใน
โพสเป็นคลิปเหรอ
ค่ะ
เราลงอะไรอ่ะ
เราถ่ายไว้แล้วก็ใส่ลงยูทูบ
ลง YouTube ด้วย
อ๋อผมก็ลงอะครู
เฮ้ย
รีวิวของเล่นญี่ปุ่นการเต้นการเล่นในเวลาว่างมีหมดแต่คน
มีคู่มือมนุษย์ก็มีนะครู
อืม
ลง YouTube ด้วยเหรอ
อยาก
จะได้ไปเปิดดู
ยังไม่ลง
อ๋อ
กำลังจะลง
อื้อหือ
ลงเป็นยังไงเป็นตอนเหรอ
อืมโอ้ยรูปนี้สวย
อ้าวสวัสดีพบกับคลิปที่สาม
หนูสวยใช่ไหม
อุ้ย
ส่งมาให้หนูด้วย
สมหน้าว่ะ
ลืมมองกล้องเลยไม่ถ่าย
ลงโทรศัพท์ตกน้ำ สวยดีนะ
โอ้ย
โด่งแดงแปลว่าอะไรวะ
โทรศัพท์ตก
สวยดี บอกว่าบางเราโทรศัพท์ตกน้ำ
เดินเร็วๆดิ
นี่วิธีการม้วนแบบเฟี้ยว
เอ๊ะ
ลงเฟซนะ
ได้หมด
เดี๋ยวฟาวตรงไหน
โอ้ยไม่เคยเห็น ไม่เห็นหัว
ต่อต่อ
ต่อต่อย
นู่นนู่นนู่น
จุกแล้วเนี่ย
เร็ว
จุกแล้ว
โอเคเหรอ
พอแล้วจุก
เอออยู่เนี่ยดีละ
หายจุกมาเลยทำให้ดู
ปาตีนนำหน้าอีกแล้ว
เออปตีนอะไรง่าย
เขาบอกว่าไม่ต้องหาไม่ต้องหาปลาตีนที่ไหนปลาตีนตัวพ่ออยู่นี่
อยู่ข้างหน้าเลย
หาไม่ได้ปลาตีน อะไรวะ
เท้าเช็คหมดเลยวะ
โอ้ยสัส ถีบกูหลายรอบนะมึงอะ
ตกล่อง
จะถีบตกน้ำเลย เฮ้ยทำไมตกลง
มาเดี๋ยวผมจะเป็นทหารเสือม้วนเข้าไปไม่ดูไม่เอาแล้ว
คงคงไม่ได้
มึงอะมดได้มด
เฮ้ยมันทำเอียงปะ
มันเลือกเขียน
อยากรู้เหรอถามผมตั้ง
คนสร้างตายแล้วมั้ง
ไม่ใช่เดินไปเดินมาหลง
นี่คือคุณเบสสุดหล่อของเราใช่ไหม
เคซี
นี่คือเป็นสุดหล่อของพวกผมนะครับ อ้าวแล้วนี่เก็บ
นี่กูเบน
นี่ไงตรงนี้ไง
อุ้ยตรงเนี้ย ตรงหลังพอดีเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขึ้นไปครู
คุณโป้งถ่ายรูปให้หนูหน่อย โป้งเอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้ก่อน
โคตรสูงเลยโคตรเสี่ยวเลย เกิดไม้ผุนี่ยังไงเนี่ย
ตกทีคอไม่หักก็บาดเจ็บ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วเว้ย
ตรงนี้มันเตี้ยๆเลยอะ
โคตรสูงอ่ะ
ท้ายหน่อยเด้อ
อุ้ยสวย
ท้ายหน่อย
เดี๋ยว
ท้ายก่อน
โอ้ยเส้นยึดโอ้ยสะเก็ดกินหรือเส้นยึดวะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยฟัน
อย่างนี้ด้วย เอาให้เห็นปลาเลยนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ย
เบนถ่ายห้องดิ
ผมได้แล้วนะครู
มาครู
เนี่ยมุมเนี้ย